สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นวันดีเนาะจ้า ไหว้เจ้าที่กลางบ้านจ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้า ไหว้แล้วเฮ็ดแล้วเราสบายใจเราก็อยากเฮ็ดอีกเนาะจ้าอยู่ดีมีแรงเนาะจ้า ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเนาะจ้า พิมก็สิมีน้ำเนาะจ้าห้าแก้ว เทียนสองดอก ธูปห้าดอกเนาะจ้ะ มีผลไม้เก้าอย่างที่พิมพ์หาได้นะจ๊ะ พิมพ์บ่มีหมากพลูหูกระต่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตามที่เราหาได้นะจ๊ะ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาเราอยู่บ้านต่างแดนนะจ๊ะ ให้อยู่ดีมีความสุข ความเจริญ พิมพ์ไหว้พิมพ์ก็สิไหว้กลางบ้านเลยจ้ะพี่น้อง หันหลัง หันหลังใส่ประตูหน้าบ้านนะจ๊ะ หัน หันหลังใส่ประตูหน้าบ้านของเรา อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะ เฮ็ดแล้วเราสบายใจ เฮ็ดแล้วเราอยู่ดีมีสุข เราก็อยากเฮ็ดอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ผลไม้ที่พิมพ์มาไหว้ก็จะเป็นตามที่เห็นเลยเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ ไหว้เสร็จแล้วเราก็สิได้ลาผลไม้มากิน ให้เป็นให้เกิดสิริมงคลแก่โตของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะจ๊ะ เฮ็ดแล้วมีความสุขมีความสบายใจเราก็อยากเฮ็ดต่อนะจ๊ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเงินทองก็ไหลมาเทมาเนาะจ้ะ มีแต่ความสุขความรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งอย่างคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วพิมก็สิเอาน้ำออกไปกวาดข้างนอกนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากไหว้ก็เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube เนาะจ้า มีวิธีไหว้อยู่เนาะจ้า